โย ผมเจอสาวสวยขาวถูกสเปคสวยยิ่งกว่าใครเธอทำหัวใจผมตกสะเก็ดน้องสาวน่ารักมันมีคู่มัดถ้าฉันเป็นโนบิตะเธอก็เป็นชิซุกะ
You like a Lambo, go right to Pola. You like a Han Solo, fight to Yoda. เพราะว่าคุณสไปก็สดใสและซับซ่าลักกะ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 โซดา
เฮ้ยพี่แดม ผมเจอสาวในไอจีคนสวยเยอะเป็นบ้าไม่รู้ว่าเลือกใครดีเฮ้ยพี่แดม ในรูปนี่สวยยันทรงอก เจอตัวจริงนี่อยากจะบ้าเพราะว่าใบหน้าไม่ตรงปก ใจผมนี่โคตรสลายมันสารละลายเอทานอลมันเกินใจเยียวยาคงต้องพาราเซตามอลมันก็เลยไปกันใหญ่ที่โทรกันไปที่โทรกันมา เรื่องนี้เลยเป็นครูสอนว่าอย่าดูของที่โฆษณานะ ถ้าเกิดเธอสวยสะดุดตาทำแป๊บกับหลุดบาจะพาไปแกและสี่ให้ดูมิกกี้เวสสุดตามาดื่มชาแล้วจะพาเธอหลับคาตักที่มันขยับให้เธอสดับและจับขึ้นยานพบพานสู่อวกาศ
อยากจะบ่นให้ฟังว่ายุคของพี่ต้องอดต้องทนทุกทางก็คอยชะเง้อชะแงโดยแม่ท้องฟ้าเธอพร้อมจะหล่นหรือยังเพื่อนมันล้อมันล้อแล้วก็ต้องคอยหลบหลีกคิดจะเขียนจดหมายก็โดนเพื่อนมันแอบฉีกกดเบอร์พีซีทีเนี่ยอยากจะคุยว่าสวัสดีครับกดมานานเป็นปีตั้งแต่ว่าพ่อเธอก็คอยรับอีกจะรีบมันไม่ได้แต่ยุคนี้มันไม่ใช่ยุคนี้ถึงกันหมดบรรณาไปกดกัน
เอ้ย
แหลกจังวะแม่ง
ง่ายๆกดหัวใจกดไลค์กดทุกวันแต่กดครั้งนึงแล้วเก็บเอาไว้หน่อยแล้วกัน
เอา เอา
ร่างกายมันร้องแต่ว่าใจเองต้องเย็นน้องรอวันที่พร้อมแล้วก่อนจะไปถ้าไม่ใครพร้อม
เอา ตายแล้วเหรอ เม็ดเดียวเองนั่นน่ะ
ร่างกายมันชาเป็นโปลิโอโหใจมันตอมตมได้นั่งกินนมกับโอริโอหลอกยันลูกโตโหมันโคตรจีเนียสไม่อยากจะซีเรียสจากมือจูเลียตกับโรมิโอ
อ้าว
ถล่มล้นจนตายใจ
อ้าว อ้าว
อนาคต
อ้าว
ของชายไทย ใจคุณมันหล่อล้ำและนำเทรนด์ด้วยลวดลายลีลากระโดดเด่นเองเก่งจริงไอ้น้องชาย
และนี่คือแดน